อ่ะ เก่งกับน้ำเป็นไงบ้างกับการมาเดินพรมวันนี้
ตื่นเต้นมากๆครับ เพราะว่าเป็น Nine Entertain เป็นงานที่ใหญ่มากๆ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
น้ำปิงก็ตื่นเต้นมากๆครับรู้สึกว่างานประกาศรางวัลของ Nine Entertain เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็เราแบบว่าเฝ้ารอมานานเหมือนกันเพราะว่าแล้ววันนี้ได้มาเดินคู่กันด้วยก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันเป็น moment อีก moment หนึ่งในชีวิตที่ก็ประทับใจครับ
วันนี้เสียงที่เราขอบคุณดังเป็นพิเศษเนี่ยตั้งแต่เคยเดินพรมมา
ครับ ก็มีพี่ๆมาให้กำลังใจด้วยครับใช่ก็ขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจกัน
อาจจะเป็นกระแสที่เขาเห็น teaser ของเราปล่อยมาแล้ว
ครับ
เขมจิราต้องรอดเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้
ครับ ปิงก่อนไหม
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ว่ากระแสตอบรับออกมาดีมากๆเนาะก็ตัว pilot ของพวกเราออกมาก็ เรียกได้ว่ามีทั้งแฟนๆนิยายแล้วก็แฟนๆที่ติดตามพวกเรา KengNamping นะครับแบบส่งกำลังใจแล้วก็วันนี้มาที่งานของ Nine Entertain ด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือแรง
ครับ
support เยอะมากจริงๆเนาะแบบว่า4 วันที่ปล่อยออกมาก็คือได้ไปแล้วล้านวิวซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายของพวกเรามากๆใช่
ครับ เกินความคาดหมายมาก
เป็นยังไงครับพอแบบว่ากระแสตอบรับมันดีขนาดนี้เรารู้สึกกดดันไหมกับ สิ่งที่คนเฝ้ารอระดับผลงานของเราสองค่น
เอ อ ถามว่ากดดันไหมก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะกดดันเพราะว่า เราทั้งตัวเราแล้วก็พี่ๆก็มีความคาดหวังแล้วก็พี่ๆทีมงานทำงานกันหนักมากใช่ครับก็อยากให้ผลงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็พวกเราก็ทุ่มเทมากๆไม่ใช่แค่ KengNamping ทั้งทีมงานทั้งพี่เติ้ลทั้งเฟิร์สก็ทำงานกันหนักมากๆครับแล้วก็ พี่กรีนด้วยได้พี่กรีนมาแสดงด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ ใช่
สำหรับบทบาทของเราเป็นไงมันรู้สึกจะ challenge ความสามารถบ้างไหมเพราะเป็นหมอแล้วเราเป็นหมอ
ครับ ครับ
ผีที่แบบว่าต้องมีความสามารถเก่งกล้าพอสมควร
เอาจริงๆมันไกลตัว
ใกล้ตัว
ผมมากๆเพราะว่า ด้วยความที่ผมเรียนครูมาคำว่าครูมันอาจจะเหมือนกันแต่บริบทมันไม่เหมือนกันครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามัน relate กับการทำงานได้ก็คือทางภาคเหนือก็จะมีความเชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์ในเรื่องของความเชื่อแบบนี้อยู่เหมือนกันเราก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันครับ
น้ำเป็นไงบ้างกับบทนี้ที่แบบมัน
ตัวเขมจิราเนาะก็รู้สึกว่า
เอาตัวเก่งกีฬาเนี่ย
มันมีทั้งความยากแล้วก็ความท้าทายสำหรับเรามากๆเพราะว่าตัวละครของน้องเองค่อนข้างที่จะแบบผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องราวในชีวิตปกติแต่มันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ต้องเจอกับวิญญาณหรือว่าเจอเรื่องของคำสาปซึ่งมันทำให้ตัวละครเนี้ย
ครับ
complex มากๆแล้วก็ต้องทำการบ้านเยอะมากๆครับ
แต่เราก็สอบผ่านแบบทั้งนักแสดงทั้ง
เออใช่
production ต่างๆที่แฟนๆบอกว่าติ๊กถูกเรารู้สึกไงบ้าง
อ่าก็ดีใจมากๆครับจริงๆต้องให้เครดิตเนาะพวกเราทุกคนที่เป็นนักแสดงแล้วก็รวมถึงทีมงานเบื้องหลังที่ตั้งใจมากๆเลยเนาะเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่มีส่วนเดียวคือนักแสดงแต่ว่ามันมีหลายๆองค์ประกอบมีทั้ง CG มีทั้ง sound ที่ใส่เข้ามาบิวหรือว่าเรื่องของตัวบทเอง acting coach เองซึ่งเรารู้สึกว่าทุกฝ่ายทำงานอย่างหนักมากเพื่อที่ให ผลงานซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยออกมาแบบดีแล้วก็คุ้มค่าต่อเวลาของคนดูที่จะมาดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ
เขาเรียกว่าพ่อครูเล้าใจมากแฟนๆติดเทรนด์ทวิต
ครับ
คุณพ่อครูร้าวใจมาก
พ่อครูยังไงฮะ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆครับ เพราะว่าถ่าย TikTok ก็คือมีแต่พี่ๆแบบตัดคลิปดีๆมาทั้งนั้นเลย แล้วก็ได้อ่าน feedback ทั้งทุกอย่างเลยก็จะนำ feedback ที่ได้อะไปปรับแน่นอน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้เพิ่งจะเป็น pilot ครับ อาจจะต้องแบบทั้งเวิร์กช็อปทั้งทำการบ้านอะไรแบบอีกเยอะมากๆครับ
ด้านภาษาก็ไม่ติด
ครับ
ภาษา
เราต้องพูดภาษาอีสานด้วย
ต้องพูดภาษาอีสาน
ภาษาอีสานเหรอครับ
อ่าฮะ
พอเพื่อนอยู่บ้านดอยอีสาน
<laughs> ครับมีเพื่อนอยู่บ้านดอยอีสานด้วยแล้วก็ เก่งมีเพื่อนอยู่อุบลด้วยใช่ครับ คือก่อนถ่ายอ่ะเก่งก็โทรไปบอกว่า เอ๊ะคือตอนนี้งานหนักแล้วต้องพูดอีสาน
อ่า
ก็เลยแบบ เอ๊ะสำเนียงอีสานสำเนียงอุบลก็จะมีความเป็น signature ของเขา
อ่า
พอดีว่าเพื่อนก็เป็นคนอุบลก็เลยโทรคุยแบบเพลินเลย ก็พยายามแบบ ทำให้สำเนียงทำให้โน้ตทุกอย่างมันลงตัวที่สุดครับ
มันก็ไม่ได้ห่างจากภาษาเหนือเยอะใช่ไหมลูกมันอาจจะแบบเปลี่ยนลูกเอื้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเอื้อน
ครับ ก็อาจจะเปลี่ยนนิดนึงก็ไม่
ฝึกเยอะไหมฝึก
เราใช้เวลากับ
ครับ
มันนานไม่ว่าจะเข้าปากได้ขนาดนี้
ใช้เวลานานไหมฝึกเยอะไหมก็ ฝึกประมาณนึงครับใช่ใช่ฝึก
อ่า
ประมาณเดือนอะไรประมาณนี้ครับ ก็โทรคุยกับเพื่อนเรื่อยๆเพราะว่าเก่งก็มีกลุ่มเพื่อนที่แบบคุยกันตลอดน้ำปิงก็จะรู้ว่าคุยกันตลอดครับ ใช่ใช่
แต่ตอนนี้เข้าปากแล้วพูดได้เลยเรียเลย
ถามว่าเข้าปากไหมก็พอพูดได้ครับ แต่ไม่ได้พูดได้ทั้งหมดครับ
แต่พอปล่อย pilot ออกมาก็คือแฟนๆแซวว่าแบบพ่อครู
ใช่ใช่
glam มาก
แกรมเหรอครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า character พ่อครูเป็น ถ้าพูดตรงๆก็ติด glam อะครับ
อ่า
แต่ติด glam ในที่นี้คือเขา ตาค้ำครับ ใช่ก็เลยแบบใส่แว่นดำ ทุกคนอาจจะมองว่าติด glam อะไรแบบนี้ แต่เสื้อผ้าสไตลิสต์พี่ๆแบบดีมากๆสำหรับความรู้สึกเก่งนะครับ ก็จะมีความร่วมสมัยอยู่เหมือนกันใช่ครับ
อ่ะโอเคนะ อ่ะฝากผลงานเก็บจานรอดที่จะได้ติดตามกันเมื่อไหร่อะไรยังไงใกล้แล้วจะไหมใกล้หรือยัง
ครับ
จริงๆก็ยังอยู่ใน process ของการ work อีกเยอะมากครับเพราะว่าจริงๆตัวนี้เป็นแค่ pilot แต่ว่าในอีกต่อๆไปก็น่าจะมีอะไรที่ต้องแบบไปทำงานกันครับ ก็คือเราขึ้นว่า soon เนอะ
ครับ
ก็อยากจะให้ฝากส่งกำลังใจเรื่อยๆเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างยากมากจริงๆ เราก็ไม่ได้อยากจะเร่งทำออกมาให้มัน ไม่ดีคืออยาก take time แล้วก็ให้มันออกมาเป็นผลงานที่มีคุณภาพ
ครับ
แล้วก็ สมกับการรอคอยแล้วกันครับ
ปีนี้จะได้ดูกันไหมเอาจริงๆ ภายในปีนี้จะได้ดูกันไหม
ยังให้คำตอบไม่ได้ครับ รอติดตามดีกว่า เราก็จะปล่อยอัปเดตเรื่อยๆว่าตอนนี้
อ่า
process อยู่ในกระบวนการไหนแล้วก็จะปล่อย่มาเรื่อยๆ
ใช่ใช
อย่างช่วงนี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปเราก็จะอัพ story ให้พี่ๆได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำการบ้านอยู่นะอย่างเก่งไปฟิตเนสเก่งก็อัพรูปแบบ เล่นฟิตเนสกับเต้บ้างอะไรแบบนี้ครับก็พยายามให้พี่ๆได้รู้ว่าตอนนี้ process ของเราไปถึงไหนแล้วครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง